มีบ้านนะครับ มีที่ดินมีทรัพย์สินนะครับ เราดูจากตรงไหนนะครับ อยากรู้ตามมาดูเลยนะครับ สำหรับคนที่มีบ้านมีที่ดินนะครับ มีหลักทรัพย์นะครับ เราดูง่ายๆนะครับ บนเนินหลักทรัพย์ของเขานะครับ ก็คือเนินหลักฐานทั้งภายในและภายนอกเนี่ยนะครับ เราดูเลยว่ามีช่องเป็นสี่เหลี่ยมไหมนะครับ มันจะมีช่องเป็นสี่เหลี่ยมตามรูปเลยนะครับ ถ้าใครมีตรงเนี้ยนับเลยครับว่าคุณมีกี่ช่องนั่นเท่ากับจำนวนที่ดินหรือบ้านที่คุณมีนะครับ ถามว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่และได้มายังไงนะครับ ดูง่ายๆนะครับ ถ้าคุณมีเส้นมรดก ทรัพย์สินเหล่านี้จะได้มาจากมรดก นะครับ แต่ถ้าคุณไม่มีเส้นมรดกนะครับ บนเนิน เสาของคุณมีเส้นหลักฐานนะครับ นั่นแปลว่าคุณจะได้ทรัพย์สินเหล่านี้นะครับ มาจากการทำงานมาจากวาสนาของคุณเองนะครับ และถามว่าจะได้ตามจุดอายุที่เท่าไหร่นะครับ ดูตามเส้นวาสนาที่เกิดขึ้นนะครับ ถ้าได้มาจากเส้นวาสนาดูเลยครับว่าเส้นวาสนาเส้นนี้เกิดขึ้นตอนคุณอายุเท่าไหร่ วิ่งไปประสบความสำเร็จสูงสุดตอนคุณอายุเท่าไหร่ นะครับ